เอาละท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกับผม MalakaiCatGame นะครับก็เหมือนเช่นเคยเลยนะครับรายการนี้เราก็จะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวจากคำขอที่ท่านผู้ชมได้ให้กันมานะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณ Gaming 1926 YT นะครับบอกว่าพี่ครับลองเอาดาวนิวตรอนมาแทนที่ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะหน่อยครับแฮชแท็กมันบ้ามากได้เลยนะครับมีใครไม่รู้จักดาวนิวตรอนบ้างฮะดาวนิวตรอนนะครับในวิกิพีเดียอธิบายประมาณว่าเป็นซากที่เหลือจากการยุบตัวของการระเบิดแบบซูเปอร์โนวาชนิด II หรือชนิด IB หรือ IC จะเกิดขึ้นเฉพาะดาวฤกษ์ที่มีมวลมากนะครับพอมันซูเปอร์โนวาไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอนนี่นะครับคือหน้าตาของดาวนิวตรอนนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเกิดมันมาแทนที่ดวงอาทิตย์นะครับแล้ว มันกลายเป็น ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราลองดูกันไปที่ระบบสุริยะนะครับก็กด stop ไว้นะครับแล้วก็กดลบตรงนี้ทิ้งผมนะครับได้ทำการ เซฟดาวไว้แล้วนะครับเจ้าดาวนิวตรอนเนี่ยนะครับมันคือดาวดวง นี้นะครับเราก็เอามาใส่ตรงกลางซึ่งตอนนี้มันยังมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ เนี่ยเราจะลองเพิ่มขนาดของมันนะครับไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ตามได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้10เท่าดิ10เท่าโอเคมันใหญ่ตามได้ฮะ เราจะให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยฮะ โอเคนี่ดู นะครับมันแบบดวงใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โหนี่คือดาวนิวตรอนนะครับมาดูกันว่าดาวรอบๆจะเป็นยังไงนะครับกด สโลว์ไปก่อน1 2 3เอา มันระเบิดไปแล้วฮะ มันระเบิดเลยครับท่านผู้ชม เนื่องจากมันดวงใหญ่เกินไปป่ะ มันเลยระเบิดอะดาวต่างๆเลยเคว้งเลยฮะตอนนี้ มันระเบิดไปแล้วนะครับระบบสุริยะเลยเคว้งเลย เคว้งเลยฮะ โอ้เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งฮะ รอบนี้ผมจะลองไม่ปรับอะไรมันเลยนะครับ แล้วก็ลองใช้แบบแทนที่เอา แทนที่วัตถุ ด้วย โอเคเกิดอะไรขึ้นมัน ดาวนะครับมาโคจรรอบดาวนิวตรอนได้นะแต่วงโคจรมันจะแปลกๆหน่อย ดูโลกของเราดิวงโคจรมันจะแบบเป็นเหมือนกังหันอะครับอุ้ย ท่านผู้ชมแล้วก็โลกของเราก็จะกลายเป็นสีฟ้าๆหน่อยนะครับ โอ้แล้วความหนาวความอะไรแบบนี้ยังใช้ได้ไหมขอดูความเย็นของโลกหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับความเย็นก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นป่ะ เฮ้ยปกติแฮะ เหมือนจะอยู่ได้ด้วยนะเนี่ยด้วย ดาวนิวตรอนดวงนี้นะครับ สามารถเอาระบบสุริยะอยู่ด้วยนะ ก็โคจรดูเหมือนจะโคจรกันได้นะแต่ว่ามันจะเหมือนแบบว่า วงโคจรไม่ปกติเท่าไหร่นะครับวงโคจรมัน จะดูเหมือนเกลียวมากขึ้นนะครับน่าสนใจนะครับวงโคจรแปลกประหลาดไปเยอะเลยนะครับสำหรับ ระบบสุริยะนะครับที่มีดาวฤกษ์เป็นดาวนิวตรอนนะตามข้อมูลเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะว่ายังมีดาวฤกษ์ไหนที่มันโคจรรอบดาวนิวตรอนเพราะว่าดาวนิวตรอนมันคือเศษซากของการยุบตัวของดาวฤกษ์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดโลกของเรานะครับมีดวงอาทิตย์เป็นดาวนิวตรอนเนี่ยนะครับก็จะให้สีฟ้าๆแบบนี้ฮะน่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเกิดดวงอาทิตย์ของเรากลายเป็นดาวนิวตรอนขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยที่หน้าตาประมาณนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะสนุกแล้วก็ได้เห็นภาพนะครับว่า ระบบสุริยะของเรานะครับถ้าเป็นดาวนิวตรอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับใครมีอะไรที่น่าสนใจอยากจะให้ผมทดลองภายในเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับในส่วนนี้เกมนี้ประมวลผลออกมาได้ประมาณนี้นะครับ บอกไปก่อนเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วยนะครับเกมนี้นะครับเป็นเพียงแค่การประมวลผลของเกมเท่านั้นนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ